ที่นี่เลย UOB Live เป็นไงบ้างวันนี้
ค่ะก็มาที่ M Sphere นะคะ เป็นการเปิดตัวก็ว่าได้ของ UOB Live นะคะ จะเป็น Hall Event ก็ว่าได้ค่ะ จัดได้ทั้งคอนเสิร์ต งานประกวด fan meet คือจัดได้ทุกอย่าง เพราะว่า Hall คือยิ่งใหญ่มาก แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองเนาะ มาสะดวกสบาย มีอาหารรองรับเยอะๆ แล้วก็สิ่งที่สำคัญของที่นี่คือแพทว่าเขามี system ที่ระดับโลกเลยค่ะเครื่องเสียงเอยแสงข้างในทุกอย่างคือโหอลังการมากๆ
อืม
แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมชมคอนเสิร์ตแรกนะคะ ที่นี่ก็จะ 11 กุมภาพันธ์นี้แล้วค่ะ พี่เอ็ดชีแรนค่ะ
เออเมื่อกี้เรามีโอกาสได้เห็นเป็นคนคนแรก
โอ้โห
เป็นยังไงบ้าง
อลังการอ่ะ แล้วก็ปกติเวลาเราไปคอนเสิร์ตเราต้องเดินทางค่อนข้างไกลเนาะเพื่อไปคอนเสิร์ตก็รู้สึกว่าเออนี่สะดวกสบายติด BTS แล้วก็ดูคอนเสิร์ตเสร็จก็ไปกินอาหารได้สะดวกสบายมากค่ะ แล้ว
เออ
ดีใจที่เรามี system อย่างนี้ก็เชื่อว่าต้องเป็นสถานที่ที่ทุกๆคนนิยมมาจัดอีเวนต์แน่นอน
เนาะในอนาคตอาจจะเป็นแบบแพทริเซีย birthday party ที่นี่อ๋อ
โอ้ยยิ่งใหญ่ไปอันนี้ยิ่งใหญ่ไป ที่นี่ใหญ่มากที่นี่ใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่ไปเหรอเออเออเอาฝากเชิญชวนหน่อยใครแบบอยากจัดงานอยากมาเที่ยวอะไรที่นี่
ค่ะ ค่ะก็ใครก็ตามนะคะที่อยากจะมาจัดงานนะคะ ก็ฝาก UOB Live ด้วย แล้วก็รอติดตามข่าวสารเรื่องคอนเสิร์ตต่างๆ ได้เลยค่ะ อย่าลืมซื้อบัตรกันค่ะ เพราะว่าน่าจะโซเอาเร็วมาก
เอออ่ะคุณแพทคะตอนนี้เป็นคุณแม่ตอนนี้ชีวิตยังแบบเวียนอยู่ไหมยังเวียนอยู่ไหม
เหมือนเดิมยังเป็นคุณแม่ ก็จริงๆ ล่าสุดฝึกให้น้องนอนยาวได้แล้วค่ะ กลางคืนน้องนอนประมาณ
อืม
11 ชั่วโมง ก็คือ happy แล้วค่ะ
เออ
รู้สึกว่าได้นอน
เออณตอนนี้ใครดูแลเป็นหลักเวลาไหนอะไรไงแบ่งกันบ้างไหมพี่โน้ตกับเรา
แพทเป็นหลักอยู่ค่ะพี่โน้ตคือเข้าออฟฟิศเป็นหลัก
เออ
คืองานแพทยังข้อดีคือไม่ได้ออกกองมีรับงานอย่างนี้บ้าง
อืม
ซึ่งก็คือไม่ใช่ทุกวัน เราก็เลยยังเลี้ยงเป็นหลัก
ส่วนตัวของเรามีการแบบจ้างพี่เลี้ยงหรืออะไรอย่างงี้ด้วยเปล่าคะ
มีค่ะ มีพี่เลี้ยงค่ะ ไม่งั้นก็ไม่สามารถออกมางานแบบนี้ได้โดยแบบไม่หอบลูกมาเนาะ เราก็รู้สึกว่าเออ ก็สะดวกสบายดีค่ะ แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็อยู่ภายใต้การดูแลของเรา
เออจริงๆพอมาเป็นคุณแม่เนาะมันอาจจะแบบมีอะไรแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเราว่าอะไรที่มันแบบใหม่สุดที่ไม่เคยเจอ
เอาจริงๆทุกอย่างใหม่หมดเลยค่ะ เราไม่ได้แบบ ไม่ว่า you จะอ่านหนังสือหรือจะ มันเหมือนเป็นข้อสอบที่ you ไม่สามารถติวได้อะค่ะ ทุกอย่างคือมันเป็นสิ่งที่เราต้องรับมือตรงหน้า แล้วก็เด็กทุกคนแพทเชื่อว่าไม่เหมือนกัน เลี้ยงคนหนึ่งอาจจะเป็นแบบนี้คนต่อไปแพทอาจจะมีประสบการณ์อีกแบบก็ได้
อา
มันก็เลย ทุกๆอย่างเป็นประสบการณ์ใหม่ แล้วก็พยายาม enjoy ทุกๆ moment นะคะเพราะแพทรู้สึกว่า
อืม
เขาโตเร็วมาก
เออ
พยายามเก็บเกี่ยวแล้วก็จำทุกๆ moment ของเขา
เนาะมีปรึกษาแบบคุณแม่คุณยายบ้างไหมคะว่าแบบเออต้องเลี้ยงยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะผ่านเราไปแล้วหนึ่งคน
แม่บอกว่าทำไมมันยากกว่าสมัยก่อน สมัยแบบเลี้ยงแพทเลี้ยงน้องชายก็
เออๆ
เด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันแพทก็จะพูดอย่างนี้
อา
แล้วก็สุดท้ายแล้วแพทเชื่อว่าความเป็นแม่ค่ะ เราเองจะรู้ลูกเราดีที่สุด
อืม
อาจจะคนอื่นอาจจะมาเลี้ยงก็อาจจะไม่ได้แบบง่ายเท่าเราเลี้ยง
เนาะแล้วคุณแม่มีส่วนช่วยอะไรในการเลี้ยง
ช่วยมาถ่ายรูปลงโซเชียลแบบ
<laughs>
ชอบมาจับหลานแต่งตัว
เอ
แล้ว
เกี่ยวกับการจับน้องแต่งตัวไหมคะเพราะเห็นเทศกาลต่างๆก็คือแบบ
ก็ เทศกาล
ก็มีนิดนึงค่ะมีนิดนึงอยากแบบถ่ายรูปเก็บไว้ดูเนาะเวลาเขาโตเขาจะได้เห็นว่าแบบเฮ้ยแบบพ่อแม่ถ่ายทุก moment ของเขาเลย
แล้วเราวางแผนยังไงบ้างคะกับน้องลูกสาวคนนี้ ในอนาคตจะเป็นยังไงเราวางไปถึงขั้นไหนแล้วคะ
กับน้อง เรื่องน้องของเอลิเซียเหรอคะ
ใช่ไม่เรื่องลูกสาวนั่นแหละค่ะ
อ๋อก็
น้องเอลิเซีย
plan เรื่องอนาคตเหมือนเขาจะต้องไปเรียนที่ไหนก็เบื้องต้นก็เริ่มดูแล้วค่ะใช่แต่ยังไม่
อา ค่ะ
คือ
ได้ฟันธงอะไร
เริ่มหาที่เรียนแล้ว
ก็ดูคร่าวๆค่ะเพราะว่าเอาจริงปีหนึ่งผ่านไปเร็วมากนะ
ค่ะ ใช
อืม่
แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็3 ขวบ4 ขวบก็ต้องเตรียมนิดนึงศึกษาก่อน
เออ จริงๆมองไปถึงอนาคตว่าต้องไปเรียนเมืองนอกหรืออะไรอย่างงี้เปล่าคะหรือว่าเอาที่ไทย
อันนี้แพทไม่ซีเรียสค่ะอาจจะให้คุณพ่อตัดสินใจสุดท้ายแล้วแพทอยากให้ลูกอยู่กับเรานานที่สุด <laughs> เออใช่ ค่ะ
ตอนนี้ก็ enjoy พาลูกออกไปข้างนอกไปสัมผัสธรรมชาติบ้าง
โอ้โฮช่วงปีใหม่พาเที่ยวทุกวันเลยนาง happy เป็นเด็กชอบออกมาข้างนอก
เออถ้าพูดในมุมเห่อส่วนตัวเรากับพี่โนใครเห่อกว่ากัน
แพทว่าณตอนนี้แพทเห่อกว่าค่ะใช่
เออ <laughs> อยากอยู่ใกล้ด้วยกันตลอดเวลา
เขากำลังอยู่ในวัยที่เริ่มพูดค่ะแบบส่งเสียงพูดคุยแล้วก็เหมือนจะพยายามคลานแล้วมันก็เลยแบบโอ๊ยน่ารักมากเราเห่อเอง
เออ
<laughs> เห่อลูกเราเองค่ะ
<laughs> ก็เลยตอนนี้ไอจีมีแต่รูปลูกซะส่วนใหญ่เนาะ
ก็จะพยายามอัปโหลดเราเป็นคนที่ชอบถ่ายนะคะแต่อาจจะช้าในการโพสต์นิดหนึ่ง
อืม
ใช่
เขาติดคุณพ่อหรือคุณแม่มากกว่า
แพทว่า ติดพอๆกันค่ะคือทุกคนที่เขาเห็นบ่อยก็คือแพทพี่โน้ตแล้วก็พี่เลี้ยงคือเขาจะติดเท่าๆกันเพราะเหมือนเห็นหน้าทุกวัน
อืม
ใครอุ้มก็แบบ happy ยิ้มแย้ม
เขามีคำพูดที่ออกพูดมาเป็นคำบ้างเลย
เออประโยคแรกคำแรก
เขาพูดดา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 แบบเหมือนจะพูดแบบดาดา
ดาดา เออแปลว่าอะไรดาดา
แบบเหมือนจะเรียกพ่ออะแล้วแบบ
อ๋อ
เออ
อุ๊ยแล้วคำแรก
<laughs> แล้วก็แบบดาดาดาอย่างเงี้ยใช่
เออคำแรก
แล้วคำแรกเป็นพ่อเหรอไม่เป็นหม่าม้าเหรอ
เออเราก็แอบเซ็งอยู่นิดนึงใช่
แสดงว่าเราต้องไปทำคะแนนกับเขา
เออ
เออ
ก็เขาก็ฝึกกล้ามเนื้ออยู่ค่ะก็ไม่รู้ว่าคำแรกของเขาจริงๆจะเป็นคำว่าอะไร
เออ
เออต้องบอกใส่หูทุกวันเลยไหมคะ
แต่เราใส่หูทุกวันเลย
บอกทุกวันหม่ำมีเรียกหม่ำมี
มา <laughs> เออ
<laughs> ใช่ค่ะ อาจจะยากไป
วันเด็ก ปีนี้มี plan จะพาไปไหนไหมคะ
ยังเลยค่ะยังไม่มี plan เลยเดี๋ยว
น่าจะเป็นเด็กปีแรกใช่ไหมของเขา
เด็กปีแรกวันเด็กปีแรก
วันเด็กปีแรกค่ะก็ครบ7 เดือนพอดีพาเที่ยวได้แล้วแต่ไม่รู้จะไปไหน
อืม
อาจจะแค่พาเดินสวน
นอกบ้านหน้าบ้าน
จะไม่สวนแบบสวนแถวนี้แหละค่ะ <laughs> สวนสิริกิติ์อะไรอย่าง
อ๋อ
มีการ
เงี้ย
อ๋อ
จัดงานวันเด็กอะไรอย่างงี้ให้น้องไหมคะ
ไม่ค่ะเขาน่าจะยังจำอะไรไม่ได้ส่วนใหญ่เราก็แค่พาเขาออกไปข้างนอกบ้างแบบไม่อยากให้เขาอยู่แต่ในบ้านทั้งวัน
เป็นการสร้าง moment ของเราเองด้วยไง
ใช่ทำให้เราได้มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นจริงพอมีลูกนี้คือกิจกรรมเยอะเลย
เออ แม่เพียบ
พอเป็นวันเด็กเนาะผู้ปกครองพอคุณพ่อคุณแม่ก็จะเอาลูกมาเปรียบเทียบกับลูก เดี๋ยวเราเตรียมลูกไปยังไปหรือยังว่าจะมาเปรียบเทียบ
โอ้ ไม่ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะได้เอาจริงๆยังไม่ได้คิดถึงวันเด็กเลยค่ะว่าจะทำอะไรเพราะตอนหนูเด็กๆเองก็รู้สึกมันก็เป็นวันปกติเนาะพอเราเป็นเด็กเราจะไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นแต่พอเป็นพ่อแม่อะเรารู้สึกว่าเออเราอยากจะ spoil เขาให้มันเป็นวันที่น่าจดจำของเขาก็ อยู่กับเขาแหละค่ะแพทว่าใช้เวลากับเขาให้เยอะที่สุดก็เป็นสิ่งที่สร้างความทรงจำดีๆระหว่างแม่ลูกได้
แล้วตอนเด็กเราเหมือนไหมคะเรามีรูปที่เหมือนน้องมาเลเซียได้ไหม
เหมือนมากเดี๋ยวเออใช่เป็นไอเดียที่ดี
เออ เออแปะเลยประกบ
มากบเลย
ได้ค่ะแต่จริงๆน้องชายเหมือนกว่าเพราะว่าแพทริเซียยังไม่ค่อยมีผม
หนึ่งหนึ่ง อ่า
ใช่เหมือนน้องชาย
เออ
แสดงเอาลูก
แต่ก็แต่งตัวสุดฤทธิ์เหมือนกัน
เดี๋ยวไปงัดรูปก่อนไปหารูปก่อน
เออ เออ
แต่ ยืนยันว่าเหมือนแน่นอน100%
เหมือนแน่นอนค่ะ
สำหรับคุณพ่อเป๊ะ
เออ
เออ <laughs> มีความคล้ายแพทตอนเด็กแต่ณตอนนี้อาจจะเอนไปทางคุณพ่อมากกว่าเพราะดูหมวยดูหมวยใช่
เออ เออ อย่างเรื่องงานแพทจะเริ่มกลับมาแบบเต็มที่เมื่อไหร่อะ
แพทว่าปีนี้ก็นี่แหละค่ะปีนี้แหละปีนี้แหละถ้ายังไม่ปล่อยก็ทำงานดีกว่า
แสดงว่าก็คิดว่าจะมีอีกคนเลย
เอาจริงๆค่อนข้างลังเลค่ะเพราะว่างานมันยังไม่นิ่งคือถ้างานเราเคาะเมื่อไหร่เราก็จะรู้แล้วว่าห้ามท้องค่ะใช่
อืม <laughs> เออก็คือตอนนี้เรารองานเคาะ
ใช่ค่ะ รอแบบเคาะงานนิดนึง
เออ ถ้างานยังไม่เคาะก็คือ ได้เลย
ก็อาจจะกลางปีอาจจะมีลูกได้อาจจะปล่อยได
เออ้ซึ่งพี่น้องก็อยากอยู่แล้วเนาะอยากมีอยู่แล้ว
ก็เขาแล้วแต่เราเลยค่ะคือเขาอยากมีอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็อยากให้เราไหวแล้วเราพอที่จะเหนื่อยอีกรอบเหนื่อยแบบการไม่แบบอดหลับอดนอนช่วงแรก
อีกคน เออ
แล้วแต่เราอยากมีประมาณกี่คน
ๆตอนนี้2ก็ได้ค่ะ <laughs> 2ก็ได้ค่ะ
<laughs> เริ่มเหนื่อยแล้วใช่ไหม
เออ
มันจะได้มีเพื่อนเล่นกันเนาะ
ใช่ให้เขาไม่เหงาค่ะ
เออ
ติดกันจะได้เหมือนเลี้ยงไปเลยทีเดียวหนึ่ง
ใช่ไหมต้องลองดูต้องลองดู
ใช่
ถามคุณแม่ ศึกษาจากคุณแม่
ได้เดี๋ยวให้คุณยายมาช่วยเลี้ยง
ให้คุณยายช่วยเลี้ยงเออโอเ
โอเ
ขอบคุณค่ะ
ค
คขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ